เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง ปทุมุตตรพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระประวัติของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าลำดับที่ 10 สมัยต่อจากพุทธเจ้าพระนามว่านารถะ ได้มีพระชินสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ผู้สูงสุดกว่าเทวดาและมนุษย์ ไม่หวั่นไหวเปรียบด้วยสมุทรสาคร ก็กัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นนั้น เป็นมันทกัป คือกัปที่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสองพระองค์ หมู่ชนผู้มีกุศลมากได้เกิดขึ้นในกัปนี้ ในคราวที่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงแสดงธรรมครั้งแรก เทวดาและมนุษย์ประมาณ 100,000 โกฏิได้บรรลุธรรม จากนั้นเมื่อพระองค์ทำฝนคือทำให้ตก ช่วยเหล่าสัตว์ให้อิ่มหนำด้วยฝนคืออมตะ เทวดาและมนุษย์ประมาณ 37,000 โกฏิได้บรรลุธรรมครั้งที่สอง ในการที่พระมหาวีระเจ้าได้เสด็จเข้าไปหาพระเจ้าอานันทะ ผู้เป็นพระราชบิดา ครั้นเข้าไปสำนักของพระราชบิดาแล้ว ได้ทรงลั่นอมตะเภรี เมื่อพระพุทธเจ้าทรงลั่นอมตะเภรี บันดาลสายฝนคือทำให้ตกลง เทวดาและมนุษย์ประมาณ 5 ล้านโกฏิได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม พระพุทธเจ้าผู้ฉลาดในเทศนา ผู้ทรงประทานโอวาท ผู้ทำเหล่าสัตว์ให้รู้แจ้ง ทรงช่วยสัตว์ทั้งปวงให้ข้าม ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก พระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ มีการประชุมสาวกสามครั้ง มีสาวกประมาณ 100,000 โกฏิมาประชุมกันเป็นครั้งที่หนึ่ง ในการที่พระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ประทับอยู่ที่เวรพบรรพต สาวกประมาณ 90,000 โกฏิมาประชุมกันเป็นครั้งที่สอง เมื่อพระองค์เสด็จจากคามานิคม และแว่นแคว้นหลีกจาริกไป สาวกประมาณ 80,000 โกฏิมาประชุมกันเป็นครั้งที่สาม สมัยนั้นเราเป็นชฎิล มีชื่อว่ารัตถิกะ ได้ถวายผ้าพร้อมภัตตาหารแด่พระสงฆ์ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็ประทับนั่งท่ามกลางพระสงฆ์ ทรงพยากรณ์เราว่า จากนี้ไปอีก 100,000 กัป ชฎิลนี้จักเป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสดุ์ที่น่ารื่นรมย์ ทรงเริ่มตั้งความเพียร บำเพ็ญทุกกรกิริยา จากประทับนั่งที่โคนต้นอชปาลานิโครธ ทรงรับข้าวปายาสในที่นั้น แล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจักเสวยข้าวปายาสที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จไปที่โคนต้นโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้ว จากนั้น พระองค์ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ จักทำพระทักษิณโพธิมันอันยอดเยี่ยมแล้ว ตรัสรู้ที่โคนต้นอัสสัตถพฤกษ์ พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้ จักมีพระนามว่ามายา พระบิดาจักมีพระนามว่าสุโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่าโคดม พระโกลิตเถระและพระอุปติสสเถระ ผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดี จักเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปัฏฐาก บำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรี และพระอุบลวรรณาเถรี ผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดี จักเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่า ต้นอสัตถพฤกษ์ จิตตคหบดีอุบาสก และหัตถกคหบดีอุบาสก ชาวเมืองอารวีจักเป็นอัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกาและอุตราอุบาสิกา จักเป็นอัครอุปทายิกา พระโคดม ผู้มียศพระองค์นั้นจักมีพระชนมายุประมาณ 100 ปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังพระดำรัสนี้ของพระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูร สัตว์ทั้งหลายในหมื่นจักรวาลพร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องปรบมือ ร่าเริง ประนมมือนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจักพลาดศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูรนี้ในอนาคตกาล มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำ พลาดท่าเฉพาะหน้าแล้ว ก็ยึดเอาท่าถัดไปจึงข้ามแม่น้ำใหญ่ไปฉันใด เราทั้งหมดก็ฉะนั้นเหมือนกัน ถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ ก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูรนี้ในอนาคตกาล เราได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นแล้ว ก็อธิษฐานวัตรให้ยิ่งขึ้นไป เราได้บำเพ็ญเพียรอย่างมั่นคงเพื่อบำเพ็ญบารมี 10 ประการให้ยิ่งขึ้นไป ครั้งนั้น เดียรถีย์ทั้งปวงถูกขจัดไป จึงพากันโทมนัสเสียใจ ใครๆก็ไม่บำรุงเดียรถีย์เหล่านั้น ขับไล่พวกเขาไปจากแว่นแคว้น พวกเดียรถีย์ประชุมกันในที่นั้นทั้งหมด เข้าไปสำนักของพระพุทธเจ้า กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า ผู้มีจักษุ ขออภัยค่ะ ผู้มีพระจักษุ ขอพระองค์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของพวกข้าพเจ้า ขออภัยนะคะ ขอพระองค์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของพวกข้าพระองค์เถิด พระองค์ผู้ทรงอนุเคราะห์ประกอบด้วยพระกรุณา ทรงแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ทรงทำเดียรถีย์ที่มาเฝ้าทั้งหมดให้ดำรงอยู่ในเบญจศีล เมื่อเป็นเช่นนี้ พุทธศาสนานั้นหมดความอากูล ว่างจากพวกเดียรถีย์ และงดงามด้วยพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้ได้วัดสี ผู้คงที่ กรุงชื่อว่าหงสาวดี กษัตริย์พระนามว่าอานนท์เป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่าสุชาดาเป็นพระชนนี ของพระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี มีปราสาทที่อุดมอยู่สามหลัง คือนารีปราสาท พาหนะปราสาท และยศวดีปราสาท มีนางสนมกำนัล 43,000 นาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่า วสุลทัตตา พระราชโอรส พระนามว่าอุตระ พระองค์เป็นผู้สูงสุดแห่งบุรุษ ทรงเห็นนิมิตสี่ประการ จึงเสด็จออกจากปราสาทไปผนวช ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ 7 วัน จึงได้บรรลุพระโพธิญาณ พระมหาวีระพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงเป็นผู้นำวิเศษ ผู้อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักร ณ พระอุทยานมิถิลา ขออภัยนะคะ พระอุทยานมิถิลาอันประเสริฐ พระเทวิลเถระและพระสุชาตเถระเป็นพระอัครสาวกของพระเถระ นามว่าสุมาณะเป็นพระอุปถากของพระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ พระอมิตตาเถรีและพระอัสสมเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นสน อมิตตาอุบาสก และติสสอุบาสกเป็นอัครอุปถาก หัตถาอุบาสิกา และสุจิตาอุบาสิกาเป็นอัครอุปทายิกา พระมหามุนีทรงมีพระวรกายสูง 58 ศอก ทรงงดงามดั่งทองคำที่ล้ำค่า ทรงมีพระลักษณะอันประเสริฐ 32 ประการ กำแพง บานประตู ฝาเรือน ต้นไม้ และภูผาสูง ก็กำบังพระรัศมีของพระองค์นั้นในที่ 12 โยชน์โดยรอบไม่ได้ ขณะนั้น มนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ 100,000 ปี พระองค์ก็ทรงดำรงพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก พระองค์พร้อมกับสาวกนั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก ทรงตัดความสงสัยของชนทั้งปวงแล้ว ทรงรุ่งเรือง ดับไปเหมือนกองไฟ ไม่มีเชื้อดับไป พระชินพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ เสด็จดับขันธปรินิพพานที่นันทาราม พระสถูปอันประเสริฐของพระองค์ที่นันทารามนั้นสูง 12 โยชน์ฉะนี้แล ขยายความ คนผู้ปฏิบัติที่เหลือในที่นี้ได้แก่ เสขบุคคลกับกัลยาณปุถุ ขออภัยนะคะ เสขบุคคลกับกัลยาณปุถุชน ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 33 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 25 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย อปทานะภาค 2 พุทธวังสาจริยาปิฎก เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์